โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ deathDTman TV กันด้วยนะครับผม แล้วนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Dead Rising Deluxe Remaster แล้วนะ คือผมต้องกลับมาทำคลิปแนวนี้อีกแล้ว เพราะว่ามีคนขอมา เพราะฉะนั้นก็ดูเถอะนะ ไม่ดูก็ไม่ดู <laughs> และนี่คือสาเหตุของการกำเนิดเชื้อกลายพันธุ์จากกบนี่แหละ กบกบกบมาลองอบอบอ้าว นี่ใครฮะ นี่ซอมบี้หรือเปล่า หรือเป็นผม ให้ทาย ไม่ต้องทายหรอก ผมจะ skip เฮ้ย โห ต้นไม้นี่ตาผมลาย หรือเกมมันตาลาย ภาพมันลายวะ ภาพมันเบลอหรือตาผมลาย โอ้ย โอ้ย เต็มไปหมด อะไร เฮ้ย ลื่นปื๊ดป่ะ นี่คือจุด save ใช่ป่ะ เริ่มเกมมาก็ save ไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวหล่น เอ่อ ภารกิจผมต้องทำอะไรวะ เปิดประตูหน่อยครับ รูดของได้ปะ ภาพมันสวยขึ้นแต่ทุกอย่างเหมือนเดิมใช่ไหม <laughs> ภาพสวยขึ้นแต่ทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปฮะ เหมือนตอนที่ผมเล่นเมื่อสี่ปีก่อน ออกมาอย่างนี้ทำหน้างงสงสัยเกิดอะไรขึ้นที่นี่ฮะ <laughs> ผมก็ไม่รู้ โอ้ย ซอมบี้เต็มไปหมดเลย คริส เฟรดดี้ แล้วก็ไรอันกำลัง เราจะเอามันออกยังไงแล้ว อาล่า ไปเอาอะไรก็ได้ที่สามารถใช้ในการกันพวกนี้ ปืนเหรอ <laughs> ปืนน่าจะง่ายสุดแล้วนะ ปะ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 เอ้ย ใครร้องวะ ร้องไม่ได้นะไดอาน่า เอ้ย ดาน่า <laughs> ไดอาน่าวะ เล่นแอลเกินไปเปล่า ติดแอลเหรอ ทุกคนดูแบบเศร้าโศกมากยกเว้นผม เพราะผมเป็นนักข่าว นักข่าวไม่เคยกลัวอะไรใช่ไหม เวลามีอะไรบ้าๆบอๆเกิดขึ้นนะ ต่อให้อันตรายแค่ไหนนักข่าวแม่งก็ไม่กลัว เฮ้ย ลุง ถ่ายรูปแป๊บ แชะ เอ้ย เฮ้ย หยุด หยุดถ่าย เฮ้ย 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 โอ้ยาย เฮ้ย เฮ้ย ยาย ยาย ดูครับ ผู้ชม ดูยายมันทำดี แม่งเอ้ย ยาย กินขนมก่อน <laughs> ขนมไม่ได้ช่วยผมเลย เออ กินก่อน ใจเย็นก่อนครับพี่ทั้งหลาย ขออาวุธ มา ไม้เบสบอลในตำนาน ไม้หมดเก็บหมดแหละผมอะ มา มา โอ้โห มีคนตาย โอ้ ตีผิดคน <laughs> โอ้ โทษ โทษ โทษที เฮ้ย ต้องบ้าอะไรมามาไอ้ซอมบี้มันเยอะ ซอมบี้มันเยอะ แต่ผมไม่ขนามือ ว่าผมตีหมดแหละ อืม อืม เอ้า ตายแล้วเหรอ ชิบหายละ ผมซ้ำไม่ได้ด้วย เกมแม่งทำดี เออ มา เข้ามา remaster ยังไงให้ไม่ต่างจากเดิม แค่ภาพดีขึ้น ทุกอย่างเหมือนเดิม อืม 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 ตบ ตี เฮ้ย แขนขาด เป็นแช้งเหรอ <laughs> เออฉันได้เอาแขนของฉันไปเดิมพันกับยุคสมัยใหม่ <laughs> เอ้ยเอ้ยอย่ากัดผม ไม่เอานะ ไม่เอานะ เลือดผมมีน้อย กระบองผมมีน้อยเหมือนกัน กระบองหักเลยตีจนกระบองหักเลย เฮ้ยเฮ้ยแก๊งสีเขียว เอ้ยตามผมไม่บอดสีนะ <laughs> ผมเห็นเป็นสีฟ้า แต่พูดผิดเฉยๆ ไม่ได้บอด คุณทหาร อืม อืม ตบ กระบองจะพังแล้ว ตบหัว โอ้ยอาวุธ อะไรถืออะไรอยู่ในมือ เอามือสู้เหรอ หมัดในหมัด <laughs> เอออืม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 โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหวดหวด อาวุธไม่แรงแต่ว่า อือหือกอดผมอีกแล้ว ผมไม่ใช่ดาราดังเนี่ยกอดผม อืมตบหมดเลย Security ผมไม่แคร์ iPhone ต้องเป็นของผม <laughs> ส่ง iPhone มา iPhone สิบเจ็ด ที่เขาว่ากันน่ะ บอกว่าวิ่งเอาชีวิตรอดใช่ไหม ดูสภาพผมเหมือนคนอยากเอาชีวิตรอดเหรอ <laughs> โอ้ยไม่อยากเอาชีวิตรอดฮะ ผมมาเพื่อมันฮะ ลองมันก้มๆนั่งๆทำอะไรกันคุณซอมบี้ อืม โอ้โหนาตาลีหายไป อย่างนี้ต้องเรียกลิฟต์เลยป่ะ ตามผมมาเจฟ ไปกันเถอะ เจฟไม่กล้าว่ะ เจฟไม่กล้าแต่ผมกล้านะ <laughs> อาวุธ เรียกอาวุธเรา อาวุธของเรา อาวุธแม่งเต็มตัว เอาใครแท็บมีคนโทรมา เอ่ม ผมชื่อแฟรงค์เหรอ แฟรงก์เฟิร์ต <laughs> เอิ่ม นั่นแหละชื่อผม ไอ้หนุ่มแฟรงก์เฟิร์ต ผมเป็นคนแบบ ซอมบี้ที่รัก อืม ลงมา อืม อืม ไม่ล้มล้มเลยลื่นอ่ะ พนักงานความสะอาดลืมใส่ป้ายล้มเลย นอนต่อไป เฮ้ย คือต้องหาอาวุธใช่ไหม แถวนี้อาจจะมีอาวุธสุดโหดก็ได้นะ ใช่ปะนี่คืออะไรวะ Camera Part เหรอ แม่งเก็บหมดอะผมว่าเกมบ้านี่มันต้องให้ผมประกอบอาวุธ นี่แหละคือความสมจริงของ Resident Evil Resident Evil เหรอไม่ใช่ อาจจะใช่ก็ได้นะ อาจจะเป็นภาคแยก ภาคใหม่ไง ฮึบกิ้งหลบ อืม ฮึบกิ้งหลบ โอ้ยงงอะดิ งง งง งงเป็นไก่ตาแตก <laughs> แสงทะแยงเข้ามาในตา มองนานๆตาจะบอด มีอะไรน่าสนใจป่ะ <laughs> อาวุธของผมมาแล้ว นี่แหละอาวุธที่แท้จริง ไอหมีโคอาล่า damage ไม่มีฮะ <laughs> Emotion damage
Emotional damage.
เฮ้ย ตีไม่เข้าเลย อื้อหลบไปเฮ้ยคัน คันเกาให้ เกาเหลาเลือดหมู อืมเอ้ย อย่ากอดผม ถ้าไม่ใช่ เพศที่สี่อย่ากอดผม <laughs> เพศที่สี่คือเพศอะไรอ่ะ <laughs> เพศต้นไม้ไง <laughs> ถ้าไม่ใช่ต้นไม้อ่ะ ไม่ใช่พืชอย่ากอดผม ฟาร์ม ผมใกล้เลื่อนเวลละ หลบ คือเดินโง่ๆซอมบี้ก็ทำอะไรไม่ได้ ดูเหมือนว่า เฮ้ยมี เอ้าโห ปลา ปลา ผมกำลังดูปลา โอ้โอ้โอ้เจ็บ อืม มนุษย์ อาวุธ อาวุธผม กินปลาไหม ปลามีประโยชน์ อย่าลืมเอาประโยชน์มาจากปลา เอาลุง ลุงไปยิงมันอย่างนั้น เข้าไปยิงข้างในอะ ปืนมันไกลไม่ใช่เหรอ มายิงจากข้างหลังแล้ว โอ้โห ลุงแม่ง แทง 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 โกรธลุงมาก แป๊บหนึ่งละ ผมรู้ละ ผมได้ละ ไป โป๊ะ อือ โอ้โห อาวุธมันหนัก ถ้าพี่จะทุบอย่างนี้ผมจะยิงใครทันแล้ว เออเฮ้ย โอ้โห ออกกำลังกายไหม ผมเข้าไปก่อน เปิดประตูให้ผม โอ้ นี่แหละ สิ่งนี้แหละ damage ผมสามารถได้ damage จากสิ่งนี้ว่ะ เฮ้ย อือ อืม โอ้โห ตีช้าหน่อย อาจจะช้าหน่อย แต่อันเนี้ยไม่ช้า กล้ามผมใหญ่มาก อ้าว กอดผม รักผมขนาดนั้นเชียว โอ้ แม่งตีช้าว่ะวุฒ ปลาแม่ง อ่านหนังสือไหม เฮ้ย นี่เสียงคนขอความช่วยเหลือป่ะ อืม โป๊ะ แตงโมแตกเลย เลี้ยงคนเลย แตงโม โอ้ แล้วมันบักแตงโม โอ้ แล้วมันบักส้มโอ โอ้ แล้วมันเป็นบักพร้าวน้ำหอม อืม บักพร้าวผมแตกแล้ว อยู่ข้างในนี้หรือเปล่า มาแล้วฮะ บิลส์ อืม อืม โคตรซีเรียสเลยเพื่อน อ้าว อุตส่าห์ช่วยแบบนี้ อาซา อือ รับกระสุนได้กี่เม็ด แม่งถึงกว่าซอมบี้อีก เฮ้ย โอ้โห กัดก้มกัด กัดอะไรผม อืม ถีบแม่ง โอ้ย ดูเทคนิคนี่ดิ กระโดดเตะหัวหลุดเลย เออ หัวหลุด หัวหลุด family ไม่มามา ได้ใช้เทคนิคของผม อืม เข้ามาดิ เออ ทำอะไรกันครับ ชุลมุนแถวนี้ ขอร่วมแจมได้หรือไม่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซอมบี้บ้าอะไร ยิงปืนได้วะ แม่งเอ้ย ซอมบี้ อืม ยิงบ้างฮะ ผมยิงมั่ว อืม ยิงบ้าง <laughs> ดูดิวิธียิงอย่างผม อืม อาหารไม่มีเลยครับผม แปลกๆ อ้าว กัดจุดนั้นอีกแล้ว เฮ้ย กดตัว G ได้นี่หว่า G ทำไรอ่ะ เฮ้ย อ้าว หมุน หมุนเลย หมุน หมุน มึนหัวดิ <laughs> มึนไหม ผมจะหมุนอีกนานเท่าไหร่ อ๋อ ต้องกดปล่อยนี่หว่า ก็ว่าอยู่ โอ้โห หน้าตาผมไม่มีความสุข เฮ้ย เบรกก่อน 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 อะไรครับ มันไม่ได้พลาด อ้าว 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 อืม โอ้โห ปืน ดูพี่แกมีปืน แม่ง เอา โอ้ย จะตาย เฮ้ย ใจเย็นก่อน คนจริงเขาไม่ทำกันแบบนั้นนะ อ้าว แอบข้างต้นไม้ไง ต้นไม้ไง ยิงติดต้นไม้ไง ผมก็เหมือนกัน อืม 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 เอ้า กอดผมทำไม ชิบหายละ อย่าเลี้ยวนะ มันล้มไปแล้วหนึ่งฮะ ตอนนี้ ทางไหนว่าบ้านผมอยู่ทางไหนข้างหน้า ดนตรีแม่งมันว่ะ เออ เออ โอ้ ดนตรีแม่งมันเต็มเต็มเลย อะไร อะไร ไม่ไหวแล้วนะ ทำบ้าอะไรวะพวกนี้ แม่งเอ้ย โกรธมาก ถูกรถชน ไม่โกรธก็บ้าละ เฮ้ย เฮ้ย หมุนติ้วหลบได้นี่หว่า แม่งเอ้ย ผมต้องหาเหลี่ยมอ่ะ เมื่อไหร่จะเที่ยงคืนฮะ เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายละ ต้องหาอาวุธแถวเนี้ย ว้า ชนผู้หญิง ไอ้เบือกนี่ โอ้โห อ้าว รู้แล้ว ครั้งนี้ ถีบเลย อืม อืม โอ้โห รอบสอง ชิบหาย โกรธมาก ผมโกรธเตะไม่โดน โอ้ แม่งโดนเล่นอยู่ฝ่ายเดียว โซฟีอย่าบังผมดิ นี่ไง ล้มเลย ล่วง ล่วง ไป ไปด้วยกันเถอะ โซฟีแบบกระชับ วิ่ง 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 ผมกำลังหาเป้าหมายผมก่อน ไอ้คนขับรถไปไหนวะ ผมต้องฆ่ามัน ผมขึ้นไปคุยกับมันได้ไหม อืม เอาเจ็บผิดคน ขอโทษ โทษ โทษ โทษที อืม อืม อึ๊บ หลบ หลบ มา ผมว่าใกล้หมดแล้ว เลือดผมเหลือสองแล้วอะ ข้างต้นไม้ หลบ โอ้ โห ถีบผู้หญิงเหรอ ถีบผู้หญิงเหรอ ตายดิวะ ไอ้บ้านี่ไม่ตาย มันถอยรถ มันถอยรถ ถีบ เรียบร้อย มา อาวุธ ผมได้แล้ว เข้าไม้หมด แม่งยิงมั่ว สุดยอด โอเคครับผมก็จบไปแล้วสำหรับเกม Red Dead Redemption ก็บ้าละ เอ่อ เกมบ้าอะไรวะ คือผมจำชื่อเกมไม่ได้นะ เป็นว่าผมไปละ